ฟลุค เกริกพล ช็อก ค่าไฟขึ้นอย่างโหด พุ่งสูงเกือบ สามหมื่น ลั่นอยากซื้อหุ้นโรงไฟฟ้า นักแสดงหนุ่มฟลุค เกริกพล มัสยวาณิช โพสต์โชว์บิลค่าไฟเดือนล่าสุดเมษายนที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว จากที่ไม่เคยใช้เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่พอมาเจอบิลสองเดือนหลังในปีนี้ ค่าไฟพุ่งขึ้นมาเท่าตัวก็ว่าโหดแล้ว ในเดือนล่าสุดเมษายน ค่าไฟพุ่งสูงขึ้นเกือบ สามหมื่น บาท ทำเอาเจ้าตัวอึ้งไปเลย โดยฟลุค เกริกพลโพสต์ภาพบิลค่าไฟเดือนล่าสุดพร้อมกับข้อความว่า โอ้โห ปีที่แล้วไม่เคยเกิน หนึ่งหมื่น ปีนี้สองเดือนหลัง หนึ่งหมื่นเก้า ถึง สองหมื่น นี่ก็ว่าโหดละ มาเดือนนี้ สองหมื่นหก คอนโดเองนะ ยังไม่ได้ย้ายเข้าบ้าน คงต้องซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าสินะ หลังจากที่หนุ่มฟลุคได้โพสต์บิลค่าไฟที่พุ่งสูงขึ้นมาก ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย อาทิ โดนทุกบ้านขึ้นมาสองเท่าตัว คุณพระช่วยต้องติดโซลาร์เซลล์แล้ว เจออย่างนี้โคตรเซ็งเลย แบบนี้ก็อยู่ยาก ค่าไฟโหดเหมือนกดกันมาเลยค่ะ แพงกว่าเงินเดือนเราอีก ไม่เข้าใจค่าไฟโหดมาก แรงมาก ที่บ้านก็โดนไป หมื่นแปดพัน มันโหดร้ายเกินไป กำลังมองหาโซลาร์เซลล์แล้วตอนนี้ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ